อารัมภกถาแสดงเหตุแห่งการปรากฏขึ้นของพระอภิธรรม ปาริจฉันตกมูลัมหิ ปัณฑุกัมพลนามเก สิลาสเน สนนิสินโน อาทิจโจวยุคนธเร จกวาฬสหเสหิ ทสหาคมะ สพพโส สนนิสินเนน เทวานํ คเณน ปริวาริโต มาตรัง ปมุขขัง กตวา ตัสสา ปญฺญาย เตชสา อภิธมฺมกถามคคัง เทวานํ สมฺปวตฺตยิ พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนศิลาอาสน์ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณีชื่อบัณฑุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภาคย์ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาลได้พามาประชุมเฝ้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงกระทำสันดุสิตเทวบุตร ซึ่งเคยเป็นพุทธมารดาให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แก่เทพยดาและพรหมเหล่านั้นติดต่อกันตลอดพรรษากาล ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ